บทนี้ชวนตรองตรึกให้รำลึกนึกพระคุณ กษัตริย์ไทยผู้การุณ ปกป้องชาติกาดเกรียงไกร ราชาศัพท์ควรรู้ ผิดเป็นครูตั้งใจใหม่ ค้นคว้าศึกษาไป ผลยิ่งใหญ่จะตามมา สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 บทที่ 16 พ่างเพี้ยงพสุธา ถ้าทุกคนพร้อมแล้วล่ะก็ไปฟังกันเลยครับ เพื่อนๆครับ เคยมีเพื่อนเป็นลูกครึ่งบ้างไหม ถ้ายังไม่เคยมี หรือมีแล้ว รับผมและน้องเป็นเพื่อนเพิ่มอีกก็แล้วกัน ผมชื่อเคลิบครับ น้องชายผมชื่อลูค แม่ผมเป็นคนไทย พ่อผมเป็นคนฝรั่งจากประเทศที่เป็นเกาะ ครอบครัวเราอยู่กับยายที่เมืองไทย มีคุณทวดเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบ้าน ผมตั้งชื่อบ้านว่าบ้านสีน้ำตาล ผมและน้องเรียนโรงเรียนนานาชาติ เราจึงอ่าน เขียน พูด คล่องทั้งสองภาษา อาหารโปรดของผม เพื่อนๆฟังแล้วอย่าน้ำลายไหลก็แล้วกัน ผมชอบกินข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวกล้องไข่เจียว ผมว่าเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก เวลาปิดภาคเรียน ผมต้องกลับไปอยู่กับปู่ย่าของผมบ้าง เป็นหลานคนโตนี้เหนื่อยหน่อย เป็นที่ต้องการของญาติผู้ใหญ่ ผมเลยต้องบินไปบินมาเป็นว่าเล่น ช่วงหนึ่งตอนที่ผมไปอยู่กับปู่และย่า ผมเกิดอยากรู้ประวัติศาสตร์บ้านเกิดเมืองนอนของพ่อผม ว่ามีความเป็นมาอย่างไร ผมจึงไปห้องสมุดที่อยู่ใกล้บ้าน ใช้เวลาเพียงไม่นานก็รู้หมด ไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อน ชนชาติผิวขาวที่ต้องการหาดินแดนใหม่ เพื่อขยายอาณาเขตประเทศของตน พากันอพยพลงเรือ ข้ามน้ำข้ามทะเล มาพบแผ่นดินขวางหน้าเขาก็ยึด ขับไล่คนพื้นเมืองจากพื้นที่กว้างใหญ่ที่เคยครอบครอง ให้ไปอยู่ในที่ที่จำกัด เป็นธรรมดาของน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ หอก ขวาน ธนู หรือจะสู้ปืนยาวปืนใหญ่ได้ ในที่สุด ชนผิวขาวกลุ่มนี้ก็ได้ก่อตั้งประเทศขึ้น ประวัติศาสตร์ของประเทศนี้ยังไม่ถึง 200 ปีเลย เมื่อเหลียวหลังมาดูแผ่นดินของแม่ ผมภูมิใจจริงๆ ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันดีอยู่แล้ว เมืองไทยมีประวัติศาสตร์ยาวนาน สร้างชาติ สร้างอาณาจักรให้เป็นปึกแผ่น มีการพัฒนาอย่างค่อยเป็นค่อยไป โดยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำ เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชน ถ้านับจากอาณาจักรแรกคือสมัยสุโขทัย ปัจจุบันนี้เมืองไทยก็มีอายุเกือบ 800 ปีแล้ว ยายของผมเป็นทั้งนักอ่านและนักเขียน เพราะฉะนั้นหนังสือที่บ้านเราจึงมีมากมาย ทั้งผมและน้องลูกมีความสุขมาก เมื่อได้หยิบหนังสือมาอ่าน เราอ่านกันคนละเล่ม แล้วมาเล่าสู่กันฟัง หรือไม่ก็กลับไปอ่านซ้ำ ถ้ายังติดใจเรื่องนั้นอยู่ ตอนนี้ผมกำลังสนใจอ่านประวัติศาสตร์สมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งได้ลงเสาหลักเมืองมาตั้งแต่วันที่ 21 เมษายน พุทธศักราช 2325 ผมอ่านแล้วประทับใจชอบทุกรัชกาลเลย แต่ละรัชกาลมีดีมีเก่งที่แตกต่างกันไป รัชกาลที่ 1 ทรงสร้างกรุงรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่ 2 และรัชกาลที่ 6 ทรงเป็นศิลปินที่จะหาใครเทียบได้ยาก รัชกาลที่ 3 ทรงมีถุงแดงช่วยชาติ รัชกาลที่ 4 ทรงเป็นนักปราชญ์และนักดาราศาสตร์ รัชกาลที่ 5 ทรงเลิกทาสโดยไม่เสียเลือดเนื้อ รัชกาลที่ 7 ได้พระราชทานรัฐธรรมนูญแก่ประชาชน รัชกาลที่ 8 ยุวกษัตริย์ เป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ รัชกาลที่ 9 ทรงเป็นอัจฉริยะดีเลิศเก่งทุกอย่าง ส่วนรัชกาลที่ 10 ทรงส่งเสริมด้านการศึกษา และดูแลทุกสุขของราษฎร นี่คือเรื่องย่อที่ผมเล่าด้วยภาษาธรรมดาธรรมดาให้น้องลูกฟัง อยากฟังเรื่องไหนก่อนล่ะ ผมถาม อยากฟังเรื่องถุงแดง ถุงแดง ถุงแดง ตลกนะ เป็นถุงแล้วมาช่วยชาติได้ไง สงสัยว่าจะสู้น้ำแดงได้หรือเปล่า แล้วน้องลูกก็วิ่งไปทำน้ำแดงใส่น้ำแข็งเย็นเจี๊ยบมา2แก้ว เพื่อเอาใจคนเล่าและอร่อยปากคนฟัง แค่นั้นไม่พอยังคว้าหมอนใบใหญ่มาทิ้งตัวลงนอนฟังอีก กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์เป็นพระราชโอรสของรัชกาลที่2 คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยกับพระมารดาซึ่งเป็นสามัญชน ต้นตระกูลเป็นชาวมุสลิม เจ้าเมืองสงขลา พระองค์ชำนาญด้านการค้าขาย ทรงเรือสำเภาบรรทุกสินค้าไปค้าขายที่เมืองจีนจนมั่งคั่ง พระราชบิดาทรงเรียกว่าเจ้าสัว เงินจากการค้าขายนี้ พระองค์ทรงแบ่งเป็น3ส่วน ส่วนหนึ่งเก็บไว้ใช้สอย ส่วนที่2นำไปสร้างวัด ส่วนที่3ถวายพระราชบิดาไว้ใช้ในราชการ เมื่อรัชกาลที่2สวรรคต เจ้านายและขุนนางทั้งหลาย เห็นพ้องต้องกันว่า ถึงแม้กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ไม่ได้เป็นเจ้าฟ้า แต่เป็นพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ พระชนมายุ 37 พรรษา เป็นที่เคารพนับถือของเจ้านาย ขุนนาง พระสงฆ์ พ่อค้า ชาวต่างประเทศ พระปรีชาสามารถเป็นที่ยอมรับ จึงได้เชิญพระองค์ขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่ 3 ทรงพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เดี๋ยวก่อนนะหยุดก่อนน้องลูกบอกแล้วลุกไปหยิบกล่องมะม่วงมันจากตู้เย็นมาวางไว้ตรงหน้าเปล่าน้องลูกไม่ได้เอามาให้ผมหรอกแต่จะเอามากินไปฟังไปผมก็ได้แต่บอกว่าเหลือไว้บ้างนะเพราะเคี้ยวไปเล่าไปคงไม่ได้เรื่องแน่แล้วผมก็เล่าต่อรัชกาลที่3ทรงโปรดงานบุญโปรดให้สร้างและบูรณะวัดเก่าทั่วพระนครปัจจุบันปูชนียสถานเหล่านี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นพระปรางวัดอรุณราชวรารามโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามภูเขาทองวัดสาเกตและอื่นๆอีกมากมายที่โด่งดังไปทั่วโลกคือการโปรดให้ปั้นฤาษีดัดตนและทำจารึกวัดโพหรือตำราหมอนวดไว้ในแผ่นหินที่วัดโพเท่ากับเปิดโลกการเรียนรู้ให้คนไทยสมัยนั้นผู้คนต่างยกย่องว่าวัดโพเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของไทยและยูเนสโกได้ประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาสำคัญของโลกในสมัยของพระองค์ไทยเป็นที่เกรงขามไปทั่วไม่ว่าดินแดนส่วนไหนซึ่งเดิมเป็นของไทยเกิดกบฏไทยปราบได้หมดเช่นไซบุรีกลันตันเวียงจันทร์ครั้งเจ้าอนุวงศ์เป็นกบฏในครั้งนั้นเราได้วีรสตรีไทยคนสำคัญคือท้าวสุรนารีจากเหตุการณ์ครั้งนั้นพระองค์มีราชดำริว่าหัวเมืองอีสานอยู่ใกล้ลาวมีขนบธรรมเนียมประเพณีคล้ายกันควรทำให้ชาวอีสานรู้สึกว่าอยู่กับกรุงรัตนโกสินทร์และมีความสุขสบายกว่าเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดการกบฏต่อไปจึงโปรดให้ยกชุมชนอีสานขึ้นเป็นเมืองมีคนพื้นเมืองเป็นเจ้าเมืองปกครองสร้างความเจริญให้แก่พื้นที่นั่นก็คือจังหวัดทั้งหลายในภาคอีสานจนทุกวันนี้ เศรษฐกิจในสมัยนั้นเจริญรุ่งเรืองมากพระองค์ส่งเสริมการค้าเสรีกับนานาประเทศส่วนการค้าขายทางเรือสำเภาของพระองค์คงดำเนินอยู่เงินกำไรที่ได้มาแทนที่จะใช้จ่ายส่วนพระองค์หรือแจกจ่ายให้พระราชโอรสและพระราชธิดากลับนำเงินดังกล่าวมาแยกใส่ถุงแดงถุงละ10 ชั่งทรงตีตราปิดปากถุงเก็บไว้ในหีบกำปั่นข้างห้องพระบรรทมพระองค์รับสั่งว่าส่วนหนึ่งให้เก็บไว้เพื่อเป็นทุนสำหรับสร้างและทำนุบำรุงวัดวาอารามต่างๆทั้งในและนอกพระนครอีกส่วนหนึ่งยกให้แผ่นดินเก็บรักษาไว้ใช้เมื่อยามจำเป็นพระองค์ทรงมองการไกลทรงต้องการเก็บเงินในถุงแดงนี้ไว้เป็นเงินทุนสำรองเพื่อรักษาความมั่นคงและสงบสุขของแผ่นดินตลอดรัชกาลของพระองค์การเงินมั่นคงและไม่ได้นำเงินถุงแดงออกมาใช้เลยอ้าวเสียงน้องลุกอุทานมะม่วงยังคาปากผมรู้ว่าน้องลุกจะถามอะไรผมโบกมือทำสัญญาณให้น้องลุกเขียวต่อไปไม่ต้องถาม ครั้นถึงแผ่นดินรัชกาลที่ 4 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงยึดถือตามแนวทางของรัชกาลที่ 3 คือให้เงินถุงแดงเป็นเสมือนเงินทุนสำรองของประเทศ พระองค์ไม่ได้นำออกมาใช้เลย แม้จะไม่มีเงินเบี้ยหวัดจ่ายแก่ข้าราชการ พระองค์ก็ทรงโปรดให้เลาะทองเบญจาออกจ่ายแทนเงินสด แล้วเมื่อไรถุงแดงจะออกมาช่วยชาติสักที ฟังมาตั้ง2รัชกาลแล้ว ใจเย็นๆ ถึงตอนสำคัญแล้ว ถุงแดงจะออกโรงแล้ว ผมดูดน้ำแดงจนหมด คว้ามะม่วงซึ่งเหลือ2ชิ้นสุดท้ายขึ้นมาเคี้ยวอย่างใจเย็น ทำเป็นไม่สนใจเสียงน้องลูกที่ขยันขยอให้รีบเล่า พี่น้องแกล้งกันนิดหน่อย พอสนุกครับ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ฝรั่งเศสยึดเขมรและเวียดนามไปแล้ว และกำลังเข้ายึดครองลาว ซึ่งขณะนั้นเป็นดินแดนที่อยู่ในการปกครองของไทย ทหารไทยได้สู้รบปกป้องอย่างเต็มกำลัง มีทหารฝรั่งเศสเสียชีวิต ไทยได้ทำหนังสือประท้วงฝรั่งเศส แต่ฝรั่งเศสกลับกล่าวหาว่าไทยรุกราน วันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 หรือรัตนโกสินทร์ศก 112 ฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบ2ลำ เข้ามาทางปากน้ำ ได้เกิดการยิงกันที่ป้อมพระจุลจอมเกล้า ในที่สุดเรือรบฝรั่งเศสแล่นเข้ามาถึงกรุงเทพ พร้อมทั้งยื่นคำขาดให้ไทย ต้องตอบข้อเรียกร้องภายใน 24 ชั่วโมง มิฉะนั้นจะปิดอ่าวไทยและเข้ายึดไทยทันที ข้อเรียกร้องนั้นมีหลายข้อ แต่ที่สำคัญคือให้ไทยยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงและเกาะต่างๆ ตั้งแต่ภาคเหนือของลาวไปจนถึงพรมแดนเขมร ให้ชดใช้ค่าเสียหายจากเหตุประทะกันเป็นเงิน 2 ล้านฟรังก์และให้วางเงินประกันอีกเป็นจำนวน 3 ล้านฟรังก์คิดเป็นเงินไทยขณะนั้นประมาณ 2,580,000 บาท โอ้โห เล่นกันอย่างนี้เลยเหรอ น้องลุกโมโห แล้วในหลวงท่านว่ายังไง อย่ายอมนะ นี่แหละ เหตุการณ์นี้ทำให้พระองค์ทรงเสียใจจนประชวรหนัก แต่เวลาที่คับขันเช่นนี้ เพื่อรักษาเอกราชของชาติไทยไว้ พระองค์จึงต้องทำตามข้อเรียกร้อง ผมเล่าด้วยความรู้สึกสะเทือนใจ เงินที่ฝรั่งเศสเรียกร้องมานั้น มีจำนวนมหาศาล ต้องจ่ายเป็นเงินเหรียญเท่านั้น ธนบัตรไม่ต้องการ เงินในท้องพระคลังหลวงมีไม่เพียงพอ จนกระทั่งพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นผู้ใหญ่ได้กราบทูลให้ทรงทราบถึงเงินถุงแดง เมื่อนำออกมาปรากฏว่ามีจำนวนมากถึง 30,000 ช่าง ประมาณ 2,400,000 บาท รัชกาลที่ 3 ทรงเก็บสะสมไว้เป็นเหรียญทองคำของเม็กซิกัน มีรูปนกบนเหรียญซึ่งสามารถนำไปใช้จ่ายได้ทั่วโลก ถึงกระนั้นก็ยังไม่พอ พระบรมวงศานุวงศ์เจ้านายในพระราชวัง ต่างก็พร้อมพระทัยเสียสละทรัพย์ส่วนพระองค์ข้าราชบริพารทั้งชายหญิง ได้ร่วมกันนำสร้อยคอ เงิน ทอง เพชรนิลจินดาไปขาย เพื่อให้ได้เงินมาช่วยชาติ ในที่สุดก็สามารถไถ่ถอนบ้านเมือง และรักษาเอกราชของชาติไทยได้สำเร็จ ถึงแม้ผมจะเล่าเรื่องจบแล้ว แต่เราสองพี่น้องยังนั่งซึมกันอยู่ ไม่รู้ว่าน้องลูกคิดอะไร แต่ผมรู้สึกว่าเราสองคนน่าจะคิดเหมือนกัน พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว มีสายพระเนตรที่ยาวไกล คิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ คนไทยสามารถเงยหน้าอ้าปาก พูดกับชาติใด ๆ ในโลกนี้ได้ อย่างภาคภูมิใจว่า แผ่นดินไทยนี้ พระองค์ทรงดำรงไว้ให้ลูกหลานไทย และไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใด พระมหากรุณาธิคุณ พ่างเพี้ยงพสุธา เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ช่วงอ่านเสริมกันแล้ว อ่านเสริมในวันนี้มีหัวข้อว่า ความดีอันสูงยิ่ง ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับ เราจะทำความดีให้โลกทั้งหลายได้เห็นเป็นตัวอย่าง เราจะทำประโยชน์ให้โลกเต็มกำลังความสามารถของเรา เราจะเป็นผู้ช่วยชาติด้วยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความอิ่มพอทุกอย่างไม่หวังอะไร คำกล่าวข้างต้นของพระธรรมวิสุทธิมงคล วงเล็บ บัวญาณสัมปันโน แสดงถึงปณิธานของพระนักปฏิบัติท่านนี้ที่มุ่งมั่นทำความดีอันสูงยิ่งด้วยเมตตาธรรม ความดีอันสูงยิ่งของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือที่ขานนามโดยทั่วไปว่า หลวงตามหาบัวนั้น คนไทยได้ประจักษ์แจ้งยิ่งขึ้น จากการที่ท่านเป็นผู้ริเริ่ม และดำเนินโครงการผ้าป่าช่วยชาติ ขึ้นในพุทธศักราช 2541 โครงการนี้จัดระดมทุนจากประชาชนในรูปเงินตราไทยและต่างประเทศ รวมทั้งในรูปทองคำเพื่อนำไปเป็นทุนสำรองในคลังหลวง เป็นหลักประกันความมั่นคงทางการเงินของประเทศ เหตุที่หลวงตามหาบัวต้องเสียสละอย่างมากมาย เป็นผู้นำกอบกู้วิกฤตเศรษฐกิจของชาติ ก็เนื่องจากปี 2540 เกิดภาวะล้มละลายของธนาคาร และสถาบันทางการเงินหลายแห่ง กิจการขนาดใหญ่และขนาดเล็กของประชาชนจำนวนมาก ประสบภาวะหนี้สินต้องปิดกิจการ หลวงตามหาบัวได้เทศนาธรรมปลุกคนไทยทุกสาขาอาชีพ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ให้แสดงออกซึ่งความรัก ความเสียสละ และความสามัคคี รวมน้ำใจกันอุ้มชูชาติ บริจาคเงินทองเข้าคลังหลวง ประชาชนมีขวัญกำลังใจ ร่วมกันผลักดันให้สังคมและประเทศชาติพ้นจากภาวะคับขันไปได้ หลวงตามหาบัวได้กล่าวถึงความสำคัญ เหตุผลที่มาของคลังหลวง เผยแพร่เป็นเครื่องระลึกถึงไว้ที่วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี เมื่อปี 2553 ว่า คลังหลวงคือคลังสมบัติเดิมของบรรพบุรุษเราที่รักษาไว้เป็นมรดกของชาติ เป็นหัวใจของชาติ เป็นหลักเกณฑ์ เป็นแก่นเป็นสารของชาติ บรรพบุรุษของเราได้รักษามานมนาน มีกฎหมายบ้านเมือง รักษามาด้วยตลอดเวลา สมบัติเหล่านี้มีเก็บไว้เพื่ออะไร บรรพบุรุษท่านมีความเฉลียวฉลาดรอบคอบ ในบ้านในเมืองที่ท่านปกครอง เก็บไว้เพื่อความจำเป็น เวลามีความจำเป็นจริงๆ เรียกว่าเข้าขั้นวิกฤตการณ์หาทางไหนไม่ได้แล้ว ท่านจึงจะนำสมบัติเหล่านี้ไปแก้เหตุการณ์ต่างๆ เพื่อเอาตัวรอดเป็นพักเป็นตอนไป เมื่อยังไม่ถึงขั้นวิกฤตการณ์ขนาดนั้น จึงต้องเก็บไว้ตลอดมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นในวันที่ 30 มกราคม 2554 หลวงตาได้ลาสังขาร คงไว้ซึ่งอนุสรณ์แห่งความดีงาม และเรื่องราวที่ท่านเป็นผู้นำโครงการพระป่าช่วยชาติ อันเป็นเหตุการณ์หนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทย ที่คนไทยควรพึงสังวรและภูมิใจไปตราบนานเท่านาน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 16 พ่างเพียงพสุธา ทุกคนชอบกันหรือเปล่าเอ่ย ถ้าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวจากลากันไปก่อน สวัสดีครับ